ผมไม่ตายบอส
โดนยิงตรงกลางรถสีส้ม
เฮ้ย
ใครขับรถอะครับใครว่างเปล่าใครมือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
ตายตายตาย
ไปกลางรถ
แล้วจะได้ยิงฟรีนะครับ
จะไปไหนจ๊ะ
ชุบแล้ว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 
ตรงไหนตรงไหนขอตำแหน่งหน่อยเพิ่งมา ดูดิเป็นไง เฉียวชนกันเป็นเรื่องปกติครับที่นี่
ดับคืนนะดับคืนนะดับคืนนะกลับมาดับคืนดับคืน
กลับมาเพื่อนหน่อย
ตรงนี้รถเลยรถมันน้อยจัด
มันลงครับเมื่อกี้มันลงโอกาสเราจะบอกยากแล้วเพื่อนเขาขึ้น
พี่บินเอานะพี่บินเอานะผมจะชุบเพื่อนพี่บิน
ได้เยอะๆหน่อยนะไปครับบนรถอ่ะ
ไปตรงไหนครับไปตรงไหนไปตรงไหน
ไปตรงเลยได้
กระลาคาสิโน
โอ้ย
ยิงไว้มึงยิงไว้
ยิงให้อยู่ได้เลยเปลี่ยนอาวุธเล่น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 
สองคนนะสอง ย่างต่อยิงหน่อยสองคนนะ
ไหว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 
ไว้มึงขัดน้องกู
ไหวไหวไหวเดี๋ยวเอาเพื่อน
เข้าไปก่อนเข้าไปหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูด
ไปกลับเลยเพื่อนกลับเลยเพื่อนน้องกลับเลยเพื่อนน้อง
มันหนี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 สวย
ไหวนะไหวนะ
เอา
ไปเติมนะ
ไปสวย
ยิงให้ยิงแก้ให้แก้ให้แก้ให้อ่ะสวยปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวลงพี่เบงเดี๋ยวลงพี่เบง
ชุบสวยชุบชุบ
ไม่ยิงนะไม่ยิงนะไม่ยิงนะเป็นปลาฉลามได้เป็นปลาฉลามได้
ขัดให้ขัดให้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาซาใจเย็น
ปืนน้องปืนปืน
ยิงข้างไหนพี่
เราทำได้เราทำได้
ข้า
ส
วย ชุบต่อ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 
ขึ้นน้องขึ้นนะ อะไรน้องกูยืนอยู่น้อง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
อยู่ชุบอยู่นะขอน้ำหนึ่งนะขอน้ำหนึ่ง
เพื่อนน้อง
ยิงพี่นะยิงกันด้วยนะ
ผมยิงให้อยู่ผมกดให้ยาว
มาแล้วกูมาแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ขึ้นมาเล่นปืนน้อง
โคตรเก่ง
เดินข้างนอกด้วยนะพี่
ขัดปืนพี่หน่อย
ข้างนอกด้วย
ขัดปืนขัดปืน
อุ้มศพขึ้นใครที่เป็นถือปืนอุ้มขึ้นรถได้ไหมครับ
ขัดขัดขัด
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเล่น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 ตัวเดียวเล่นตัวเดียวเลยสวยปล่อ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 ยไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
ไปเลยเฮ้ยขอคนเล่นตรงกำแพงหน่อยเป็นอาวุธเล่นตรงกำแพงหน่อยครับ
ใครอุ้มศพมาช่วยเพื่อนยิงบนรถเลยครับ
ได้
ผมไม่ตายบอส
โดนยิงตรงกลางรถสีส้ม
เฮ้ย
ใครขับรถอะครับใครว่างเปล่าใครมือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
ตายตายตาย
ไปกลางรถ
แล้วจะได้ยิงฟรีนะครับ
จะไปไหนจ๊ะ
โอ้โหไฟแม่งเราแม่งเอาศพออกไปไม่มีใครเอาศพออกเลยไอ้เหี้ยเขาเอาศพออกรัวๆสุดท้ายแม่งสุดท้ายโดน กันหมด
เรื่อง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 
นอกไปดำถนนรอบนอกจะไปบ่อนนะ
เล่นกันไม่มองเพื่อน ยิงดิ เนี่ยเขามีศพอยู่ข้างบนอ่ะฮัลโหล
ไม่ค้างไม่เป็นไรไม่ค้างไม่เป็นไร
เขามีศพอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่ค้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงกำแพงยิงกำแพง คนนึงยิงกำแพง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนหมดนะตรงเนี้ยโดนหมด
ที่จอดรถนั่นรถผมเข้ามาเห็นปะสวย
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนถือศพเดินต้นเนี่ยโอ้ยโทษครับโทษครับ
ลักกี้วิ่งลักกี้ออกก่อนลักกี้
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ใครอยู่บนรถเหรอเฮ้ยมันหล่นรถหมดแล้วนะพี่เอาให้หล่นรถหมดแล้วนะ
สวย
ตรงหน้า
ไม่มีใครยิงตัวข้างบนเลยเว้ยเฮียเออสวย เอาเพื่อนเอาเพื่อน
เหมือนกันตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำ
ผมโดนกดมีเพื่อนมีเพื่อนตรงนี้
สวยแค่นั้นเลยเฮีย ได้ตบขึ้นรถมาเลยจบเลยเว้ย
ล้มเวลาล้ม
ผมเบียดยิงกันผม ยิงกันหน่อย
ไม่มีศพที่ท้าเอ้ยที่ไม่มีศพอ่ะ
เอาชุบใครพี่
นั่นเลยครับรับศพเลยรับศพเลยเพื่อนถือศพไม่มีรถมารับเลยครับ
คนที่ยืนเท้าอย่ายิงคนที่ยืนเท้า
เฮ้ยระวังชุบมันชุบมันชุบ
เห็นแล้ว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 กูเห็นแล้วเฉินกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นรถมาเล่นกูเดี๋ยวมันขึ้นรถมาเล่นกู
ไม่มึงยิงยิงยิง
กูยิงให้เออกูยิงให้กูยิงให้เออได้กูยิงให้กูยิงให้ ไม่ยิงนะเพื่อนไม่ยิงนะรอขึ้นนะรอขึ้น
รอขึ้นรอขึ้น
ออกนะมันจะพารถแล้วออกนะอย่าให้มันพาวนะ
พี่กลับมาช่วยตรงที่เดิมได้ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยเอามามาดิวดิวน้องสวยดิ
ไอ้ดำ
ดีน้ำดีน้องดีดีดี ดีน้ำดีดีน้ำดี
เฮ้ยตัวมันว้าหายไปไหนแล้ววะ ขึ้นรถเลยเฉินขึ้นรถไปข้างในเฉินขึ้นรถไปข้างใน
ขอบคุณครับ
เออยังไม่รู้
เออดูจีเพื่อนด้วยนะจีเพื่อนขึ้นดู
ตีกันทำไมครับเนี่ยพี่ไม่สงสารคนอื่นเหรอ
นี่กู FC หมดอ่ะ FC ทุกคนอ่ะตึกเนี่ย
ได้กำลังไป
กูนะเอามาตีเขาเจ็บเลยพี่
มา
ไอเฉินกูเล่นเองเฉินกูเล่นเองเฉิน
ได้เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเลยโฟกัสให้เพื่อนโฟกัสให้โฟกัสให้ โฟกัสให้เพื่อนโฟกัสให้ เบรกให้นี่ได้ตีหัวเลยครับ
แต่พี่เปาก่อนป้า
ก็เหรอครับโปรโถูกกันแล้วหน่อยพี่เจ้าตีกันหน่อยพี่
โอ้โหเฮียโดน
ตายพี่พี่เปา
เอ้ย
รับอยู่ไหนอะ
สวย
จุบแล้วครับพี่เปาผมเบรกให้พี่เปา
ช่วยขอปืนหน่อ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 ยสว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 ย
ได้ขึ้นรถมาครับขึ้นรถมาขึ้นรถมา ขึ้นรถผมขึ้นรถผม
อยู่พี่ตามไม่อยู่
ผมขึ้นรถผม
เพื่อนตายปะเพื่อนตายปะเพื่อนตายปะ ชุบไปนะชุบไปนะ
พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
ยิงยิงบนรถได้บนรถยิงบนรถ
ตกแมป
ยังไม่เคลียร์แต่ว่ามันอยู่ข้างในสามตัวเลยในสนามม้า
ก่อนมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางเอาตรงกลางให้หมด ข้างในอ่ะ
ถือศพขึ้นมาครับถือศพขึ้นมาครับขึ้นมาคุณผู้ชาย
ตามมาตามมาเฮ้ยตามมาเลยผมจุ๊บให้ มีคนจุบยัง
ยิงมาหน่อยคนนี้ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
อยู่นะคนเมื่อกี้เขาแพ้นะ
ยิงอยู่ก๊อตยิง
หมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะไม่ต้องทิ้งศพนะไม่ต้องทิ้งศพนะไม่ต้องทิ้งศพนะ
ใช่ครับถือศพแล้วเปิด
ล้ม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 ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
อะไรครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมกำลังไปช่วยนะผมล้อมนึงล้อมนึงผมกำลังไปช่วย
ตรงหน้าสนามม้าตรงหน้าคาสิโนมาช่วยหน่อย
เฮ้ยต้องชนรถกูให้คนหนึ่งว่ะ
ตรงนี้เยอะ
ต้องชนรถกูให้คนหนึ่งว่ะ นี่นี่นี่ทางเข้าแลนด์ชมพูทางเข้าแลนด์ชมพูเนี่ยทางเข้าแลนด์ชมพูเนี่ย เห็นป่ะมันคว่ำไปอยู่อ่ะ
ถือศพกันหน่อย
สวยก๊อตสวยเพื่อน
เขาโหดตัดเลยคือเขาเล่น
เคลียร์แล้วป่ะพี่เคลียร์แล้วป่ะเคลียร์แล้วป่ะ
ไม่ขึ้นเรียไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เขาวอลด้วยนะบอกเขาวอลด้วยนะ
เขาวอลหมดเขาวอลหมด
ทางเข้าสนามม้ามี3 4ตัวมาช่วยเพื่อนหน่อยทางเข้าสนามม้า
ม้าสนามม้าไม่เคลียร์
ศพเหลือศพหนึ่งนะที่ไฟ
กระดาษม่วงเคลียร์ยังครับ
สวยสวย
ในกระดาษเคลียร์แล้วครับในกระดาษเคลียร์แล้วครับ
ไอ้บอก FC พี่เปาด้วย
ผมต้องพารถนะ
FC หมดเลยตอนเนี้ย
ไปพี่เฉินพี่
พี่พารถไม่ได้หรอพี่บนบักอ่ะ
พาวรถดูคนอยู่ตรงนี้ดิจะพาวทำไมอ่ะ
มารับเลยครับที่เดิม
ไอ้เฮียยูไอรถไม่ขึ้นอีกกู
ชมพูครับกลับมารับหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลในพุ่มมาเอาได้ไหมครับตรงข้างพุ่มอะครับมีศพหนึ่งศพ ฮัลโหลครับฮัลโหลไอ้คันฟ้านี่ตามผมมาตามผมมาเพื่อนเพื่อน
คนมันเยอะ
เนี่ยครับตรงพุ่มทางสนามม้าครับ
เขาโหด
นี่ตรงพุ่มตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พูดจะมั่วจะมั่วใจเย็น
ตรงนี้ครับตรงนี้
นะใจเย็นนะ
นี่ครับเห็นศพไหมเห็นศพไหมครับ
ได้แล้วใจเย็น
เขาไปเกิด
เหลืออีกไหม
เราไปเอาคนนึงได้ไหมครับ
เกิดโรงพยาบาลสองศพนะคะ
ได้ปะส่งคนไปหลังได้ปะ
ใครไม่มีศพ
มาใครไม่มีศพเจอโรงพยาบาลใครไม่มีศพเจอโรงพยาบาลใครไม่มีศพเจอโรงพยาบาล
สองคนเลยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว มีศพอยู่ข้างฝั่งซ้ายหนึ่งคนค่ะ
ไปไหนพี่ชายพี่เปาอยู่ปะ
ไปฟังนะฟังในวอลฟังก่อนนะอย่าเพิ่งพูดไว้นะตอนนี้ตำรวจมันล้อมนะตำรวจมันล้อมนะ
แยกห่อครับพี่นะครับ เอาไปแยกห่อครับเพราะว่าตำรวจไม่เยอะครับตำรวจห่อมันน้อยครับ
ใครไม่มีศพเจอโรงพยาบาลนะใครไม่มีศพเจอโรงพยาบาล
ไหนโทนี่หน้าเหินขึ้นไฮเวย์ยังไม่เหิน โหลแลนในแลนรีบซ่อมรถรีบออกนะเรามีวอล
เพื่อนเขาไปเติมนะครับอยู่ตรงทางปั๊มวนกำลังเข้าแลนด์ม่วงครับ
ใช่ไหม
แล้วมีใครมารับหนู
โรงพยาบาลนั้นไม่เจอนะ
ที่เดิมในพุ่ม
โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลตัวนึง
เห็นแล้ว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 ยิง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 
อยู่ตรงโรงพยาบาล
โหลโหลเพื่อน
หล่นสองนะหน้าโรงพยาบาลหล่นสองนะมีอีกบ้างมีคนมาเติมหน้าโรงพยาบาลบ้างจะลง
ห่อแล้วต้องห่อแล้วต้องห่อแล้วต้องเริ่ม
เขาอยู่ในโรงพยาบาล
จะเล่นไหมผมเล่นไม่ได้แล้วพี่ยิง
รอโจรอหมอมันอยู่หมออยู่หมออยู่
ระเบิดระเบิดไปพี่ใกล้พี่ใกล้แต่พี่มี
โจรอยิงรอไว้เรื่อยยิงรอไว้เรื่อย มันมีหมออยู่อ่ะเฮียกูฆ่าหมอได้ป่าวะ
กูห่อแล้วกูห่อแล้วยายา
โจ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 มาเอาศพไปอุ้มแทนพี่ดิโจมานี่โจโจ
ตั้งในเมืองนะ
ไม่เดี๋ยว
ห่อแล้วนะคะห่อแล้ว
ไปอยู่นั่นหน่อยป้าไปรับรอน
ระวังนะมีเขาอยู่ด้วย
มีด้วยเหรอวะยังไม่หมดอีกวะพวกมัน
มายังกับ
มันอยู่โรงพยาบาลสองคนว่ะ
มีเพื่อนโดนอุ้มอยู่
ไหนพี่
เดี๋ยวผมช่วยให้
พี่กำลังขับรถอยู่
3-4 เคสอะบิน
รู้เรื่องจากการ
ใครไม่มีศพใครไม่มีศพป้าเอาห่อผมไปห่อเลยเดี๋ยวผมจะช่วยเพื่อน
ตอนนี้โรงพยาบาลมี3คนนะโรงพยาบาลมีมา3คนนะ
มึงอยากให้มันออกก็พอเพื่อนมึงแค่อยากให้มันออกก็พอ
มันฟ้องหมออยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรมันไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรมันแต่แค่ไม่ให้มันออกไงเพื่อน
เออกูไม่ให้มันออก
ไอ้สาวคนนั้นก็ออกมาไม่ได้แล้ว
ขออีกคนนึงมาไล่ช่วยเพื่อนกับผมได้ไหมขอคันเดียว
ไม่มีใครเอาศพผม
ไอ้ก้อนมากูก็ได้ไอ้ก้อนมากูก็ได้มึงเอาศพไปให้เรียกไป
กูมีศพเพื่อนกูมีศพ
ไม่ผมมีศพพี่
พี่หยินพารถไปเลยนะพี่หยินพี่มันมาพี่ซองแดนเดิมแดนเดิม
ว่าไงที่เดิมเหรอ
เดิมเนี่ยหน้าแลนเลย
หน้าแลนม่วงคันนึงไปกำลังไปเออเอา
มันวับไปไหนวะ
ไม่หมดเลยอ่ะมันน้อยกว่าเราเยอะตอนเนี้ย
นะมันออกมาแล้ว
หายไปแล้วพี่
เฟยอยู่ไหนนะหน้าโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหรืออะไร
ต่อให้2-1
รอหน้าประตูเลย
ใช่ใช่เพราะไม่มีคนอุ้มอ่ะ
ไปว่าอีกคนนึงไหมมารับพี่เจ
มันหลุดไปแล้วว่ะเฉิน
อย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัว
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ไปรวม
ผมไปก่อนนะครับตรงเหินระเบิด
พี่บินลงไหนพี่บินลงไหนพี่
เองเรื่องเลยเองเรื่องเลยน้อง
จะโรงพยาบาลเหรอ
หาหนูพี่
เจ็บแม่รถวับจัดกู
ใครมีศพแยกเอาไปห่อเลยแยกนะครับพี่โทพี่
พี่บินงั้นฝากลงด้วย
กูทำดีที่สุดแล้วเพื่อน
เอามีอุ้มใช่ไหมได้
เพื่อนโรงพยาบาลปะ
ผมมีศพ
กูทำดีที่สุดละ
โรงพยาบาลติดอะไรไหมโรงพยาบาล
เอาเดี๋ยวกูช่วยด้วยบินกูให้ศพ
ไอ้นุ๊กถ้างั้นมึงมารวมกลุ่มใหญ่ให้หน่อยกูจะตามเพื่อนโดนอุ้มอยู่
ให้หน่อยได้ไหมคะ
กลุ่มใหญ่ให้หน่อยนุ๊กเกอร์
ได้
ใช่ใช่ดักโรงพยาบาลนะนุ๊กเกอร์ดักโรงพยาบาลนะ
เอามาครับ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 
เก็บไปของเราเลยเว้ยพี่ใจเย็นด้วย
พี่อยู่โรงพยาบาลนะ
ใช่ใช่ใช่ได้ไงวะ20 คนเหรอเมื่อกี้
คนอุ้มอ่ะคนอุ้มไม่ต้องขยับเยอะนะ
ไม่ซ้อม
สออุ้มอยู่เปล่า
อยู่
ไอ้นี่โดนอุ้มนะใครไม่รู้
แถวโรงพยาบาลมันน่าจะไม่มีละ
อยู่สนามบินล่างนุ๊กศพเพื่อนเราอ่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนไปพารถก่อนแล้วกัน
กูดูให้เพื่อนเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเรื่องศพเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการไอ้ก้อนไอ้ตั้งจากได้อีกคันหนึ่งมากับผมอ่ะได้ไหม
กูรู้ไอ้บินตอนนี้กูยังไม่ได้ห่อเพื่อนกูคาเท้าอยู่กูกำลังเข้าสนามบินล่าง
ได้ดูเรื่องกูลงไป
ขอบคุณค่ะ
มีใครมือว่างไหมอยากอุ้มไหมผมต้อง report เอาของข้อหมองมึงแคสมา ไม่มีแรงแกขับไปก่อนได้ป่ะ
ไม่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ใช่คือต้องออกไปก่อนไง
อยู่ในเมืองเดี๋ยวผมห่อไปก่อนเดี๋ยวผมรีบห่อเองผมไม่จอดแอบแล้ว กูเจอหน่ะพี่ล่าง
กำลังไปก๊อตกูถือกูอยู่แล้วมิ
หลังน้ำเดี๋ยวผมตีให้พี่โต
ซ้ายหรือขวาพี่
เฮ้ยเฮียคนแรกของเมืองอะไรที่กูเจออ่ะ
ธรรมดา
รอรอเพื่อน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 รอ
ไปชุบได้นะคะไปชุบได้
ข้างล่างนะพี่โทไม่ใช่บนสะพานนะ
ครบหมดแล้วนะ3-4 คนอ่ะรอดหมดแล้วนะครับ
โอเคเยี่ยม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 ไอ้เฉินทั้งนั้นลงกุ้มยาเลยเพื่อนมึงอ่ะ
ไม่พี่เฉินอุ้มอยู่
ก็มีคนมาเอาห่อที่กูดิต้องมีคนเอาห่อที่กู
นะครับ ไปห่อ
ลูกเกอร์ลูกเกอร์ไอ้กลุ่มใหญ่รวมไหนบอกคนอื่นด้วย
แป๊บนึงเพิ่งมาส่งไอ้เฟย์ดูหลังโรงพยาบาลก็ได้ครับหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
พี่นุ้มีห่อหรือเปล่า
ไม่มีพี่เอาห่อให้เฟย์ไปแล้ว
กลุ่มใหญ่รวมหลังโรงพยาบาลครับ
กรุ๊ปใหญ่รวมตรงที่พาวอ่ะที่พาวโรงพยาบาลอ่ะง่ายดิ
เฉินเดี๋ยวแวะห่ออยู่ไหน
ตาก็อยู่แถวแลนไอ้แลน
มึงไปเอาศพแล้วให้พี่เฉินรวมดีกว่า
ไอ้ตรงทางไปไอ้เนี่ยทางไปไอ้ หนักบิลล่างเพื่อนทางไปหนักบิลล่างเลยมาเลยมาเลย
ตัวไล่ไปพี่โจใช่ปะ
เดี๋ยวทางเหินติ๊กต็อกไอ้นกมึงถึงแล้วบอกกูจะเหินติ๊กต็อกแล้วบอก
เฟย์มันมีพวกมันอยู่วัดโซนนะออกไปเลย
กูตามไปขับรถยิงยางแม่งได้ป่าวะเวลาโดนชน
ก็โดนเดี๋ยวนัดใหม่นะพี่ผมโดนหมอไล่
อยากอุ้มไหมคะ
อุ้มเลยเกลอุ้มเลย
เพื่อนเราตอนนี้ดักโรงพยาบาลเลยให้หมดเลยนะครับไอ้ที่ใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะอยู่โรงพยาบาลให้หมดเลยอย่าให้เขาออกจากโรงพยาบาลทำแค่นั้นพอเดี๋ยวผมไปช่วยล้อมนึง
ช่วยเพื่อนนะมีอะไรเรียกนะ
มีตำรวจขับไปสนามบินล่างจากบ้านเฟสนะพี่เฉินใครอยู่สนามบินล่างระวัง
เรื่อง
พี่โจ รอตอนผมรอแล้วพี่อยู่ไหน
พี่รอดแล้วพี่กัน
ได้พี่แถวไหนผมจะได้ไปถูกที่
พี่อยู่แถวที่หลอมอ่ะ